เออเออเออ เออวุ่นวาย
สองคนนี้ยังไงนะ
ขอช็อตขอช็อตช็อตนี่ไง ขอช็อตนี่ไง
ช้อนช้อนหน่อย
ทำไมอ่ะมากลับมาทำไม
มาขโมยกุญแจรถดูสิเขาขโมยกุญแจรถผม ผมต้องเดินกลับมาอีกรอบหนึ่ง
เห็นมันตกอยู่เลยเก็บไว้ให้ต่างหาก
วันก่อน
เออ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 
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ สวัสดีปีใหม่
ตอนเก้าตอนเก้า
ลืมอะไรอีกเปล่า มั่นใจเปล่า นี่จี
พี่ไม่กลัวอยู่โรงพยาบาล
ยังไงนะ ยังไงนะ ดูสิ มีแต่จีที่เป็นคนดีอ่ะ ดูดิ
ขอโทษแทนพี่เต้ยด้วยนะครับ
จ่าจี
พี่ทำพี่ฉี่
เออ ใจมาน
อุ้ย เออ